สวัสดีครับผมเองครับพิรชัดครับ โปรดอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนะครับผมพิรชัชนะครับนะครับ อี พี นี้นะครับ จะลองมาพูดเรื่องสถานการณ์ต่างๆจากนี้ไปนะครับ ตั้งแต่ตัวเอกของฝั่งนู้นที่ ต่างก็มองว่ามีเขาคนเดียวเท่านั้นในขณะนี้ ที่เป็นเหมือน ตัวที่ เรียกว่า รบกวนจิตใจของฝั่งลุงพล นะครับ เพราะ มองคนไหนไม่มีแล้ว นะครับก็คือคุณธเนะ นะครับ เมื่อเหตุการณ์ต่างๆล่วงเลยมาดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะไม่ค่อยสู้ดี หรือมันไม่มีอะไรเป็นไปตามที่ทางฝั่งคุณธเนะและก็หลายๆคน อยากจะทำหรืออยากจะให้สถานการณ์ต่างๆมันเป็นไปตามที่เขาต้องการ หรือเรื่องต่างๆที่ เข้าสู่ระบบ การต่อสู้ในชั้นศาลก็ดำเนินการต่อไป ทว่า ถ้าเรื่องต่างๆที่มาจากบุคคลนี้เป็นคนวิ่ง หาข้อมูลหาอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าหาเรื่องนั่นแหละฮะ ที่จะมาฟ้องที่มาจะดำเนินคดี ลุงพลป้าแตนเนี่ยฮะ ซึ่งก่อนนี้เขาทำได้อย่างอิสระได้อย่างมีมีหลักการ ทุกคนก็คล้อยตามสังคมคล้อยตามบุคคลนี้เป็นหลัก นะครับแล้วดูเหมือนว่าเมื่อบุคคลนี้อยู่จุดใดแล้วจะเป็น สิ่งที่ถูกกล่าวถึงมาก อาจจะทำให้หลายคนเอ็นเอียงไปด้วยอาจจะเชื่อมั่นในบางประการ นะครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆมันเริ่มเปลี่ยนไป ทุกเรื่อง ที่บุคคลนี้ ฟ้องศาล ทุกเรื่องที่บุคคลนี้ ได้ ฟ้องหรือได้แจ้งความนะครับ ถ้าสมมติว่าทุกเรื่อง ไม่เป็นไปตามนั้น ไม่เป็นไปตามนั้นจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ขณะเดียวกันนะครับการวิ่งเต้นที่จะดำเนินคดีต่างๆนะครับ ที่ตรงไปที่ลุงพลป้าแตนสองคนเนี่ยนะฮะ หรือคนอื่นๆก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเรื่องที่ มีบุคคลให้คุณธเนะเนี่ย ทำการแทน นะครับก็คือมันจะเป็นสองกลุ่ม หนึ่งเขาทำการแทนผู้สูญ สอง เขาวิ่งหาเรื่องที่จะดำเนินคดี เอง เรียกว่า ขยันนะพูดง่ายเรียกว่าขยันหาเรื่องนะครับผมนะฮะดังนั้นณเวลานี้ปัจจุบันเนี่ย มันมีหลายๆเรื่องเริ่มตีกลับ เช่น เรื่องที่ท่านฟ้อง ดำเนินคดีป้าแตน นะครับ ฟ้องดำเนินคดีป้าแตน ส่วนคดีนั้นนะฮะป้าแตนคือทางพนักงานสอบสวนไม่สั่งฟ้องอัยการเห็นไม่ฟ้อง มันก็จบครับเมื่อมันจบแบบนั้นน่ะ มันก็กลายเป็นว่า ผู้ เสียหายตอนนี้นะครับก็คือป้าแตนเนี่ย จะเอายังไง จะฟ้องหมิ่นหรือจะฟ้องอะไรต่อไหม นะครับจะฟ้องหมิ่นหรือจะฟ้องอะไรต่อไหมคือฟ้องกลับนะฮะ ด้วยข้อหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ และล่าสุดอย่างที่เราทราบนะครับ เรื่องนี้ก็มาจาก การออกมาทำงานของเขานี่แหละครับ ที่ต่างก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรคือ มา กล่าวหาหาเรื่องคนอื่น ต่างก็พูดแบบนี้นะ และก็ออกดอกออกผลเรียบร้อยครับ ก็คือ ลุงพล อย่างที่ทราบก็คือได้แจ้งความดำเนินคดี นะครับ เกี่ยวกับ ความหมิ่นประมาทนะครับ ซึ่งใช้มาตราสามสองแปดอย่างที่อย่างที่ว่านี่แหละ นะครับ ในที่สุดก็ เรื่องมันเริ่มจะปรากฏ เป็นทางลบ ของผู้ชายคนนี้ คือคุณธเนศ นะครับ ดังนั้นเรื่องต่อไปนี้มันจะเป็นก้าวย่างที่ลำบากของผู้ชายชื่อธเนศ เหมือนก่อนนี้ก็มี ฝ่ายเดียวกันหรือฝ่ายที่เรียกว่าเป็นคู่หู ก็มีเรื่อง ละหองระแหงกันอีกนะครับ ก็คือ ทนายท่านหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้คืนดีกันแล้วก็พูดคุยกันซะ มันจะกลายเป็นว่า คุณธเนะน่าสงสารมากครับคือเจอศึกหลายด้าน เพราะคุณธเนะก็ไปพูดกล่าวถึงคนนั้นและบุคคลนั้นเขาก็ยังมียื่นไมตรีดีอยู่ว่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงคุณธเนะนะเพราะว่าคุณธเนะน่ะ ไม่ใช่ทนาย แต่ไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้คนอื่น ท่านว่าอย่างนี้ ก็เลยเป็นห่วงนะครับว่า อนาคตจะเป็นยังไงนะครับในเรื่องต่างๆที่ เก็บงำไว้เก็บอะไรไว้เนี่ยนะครับ ทนายท่านนั้นก็เป็นห่วง ด้วยการพยายาม อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการทำงานร่วมกันได้การ เป็นมิตร กันมาก่อน นะครับ ดังนั้นนะครับสถานการณ์จากนี้ไปของคุณธนะ มันเริ่มจะ เดินทางลำบาก ในหลายมิติขึ้นเรื่อยๆแม้แต่เรื่องที่เกี่ยวข้องหรือเป็นที่ปรึกษากฎหมาย และไปเป็นผลกระทบต่อผู้สูญเสียอีกก็คือเรื่อง ที่ปรากฏชัดว่าการเรียกสินไหม นะครับ ในคดีแพ่ง ก่อนที่การต่อสู้ทางคดีอาญายังไม่จบสิ้น แต่ก็มีเรื่องมาว่า จะขอเรียกร้องสินไหม ลุงพลซึ่งยังอยู่ระหว่างการต่อสู้ สิบล้านสามแสนอีก ไปไปมาโอละพ่อครับ กลายเป็นว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ นำความเดือดร้อนมาให้ผู้สูญนะครับณ เวลานี้ เพราะเรื่องนี้ในการที่จะเรียกร้องสินไหม มันเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงหรือไม่ในการเรียกหรือตั้งค่ามากมายขนาดนั้นสิบ สิบล้านสามแสน และที่แน่นอนครับคดีนี้ยังไม่ถึงไหนครับ ไม่ยังไม่มีผู้กระทำผิดเพราะทุกอย่างยังอยู่ระหว่างการพิจารณาต่อสู้อยู่ เรียกว่าการต่อสู้ทางอาญายังไม่จบสิ้น จะนำเรื่องนั้นมาฟ้องทางแพ่ง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ พอเรื่องแดงออกมานี้ก็จะมีการพูดถึงว่าอย่างนี้ รอดูว่าศาลท่านจะมีให้มีคำสั่งที่จะไปเสียค่าธรรมเนียม ประมาณ สองแสน ตอนไหน นี่คือไปกันใหญ่เลยนะฮะเรียกว่า go to big เลย ไปกันใหญ่นะครับ ก็เลยไม่เข้าใจว่า ต่อจากนี้ไป ท่านธนะของ ขวัญใจของหลายท่านก่อนนี้เนี่ย ท่านจะทำยังไง ในฐานะที่ท่านก็นะครับ เป็นที่ปรึกษากฎหมายกับผู้สูญเสีย นะครับแล้วมาอยู่ในสภาวะแบบนี้ เรียกว่านะครับ ก็น่าเห็นใจนะ ก็น่าเห็นใจนะครับนะฮะ เอาละนะครับเมื่อสิ่งต่างๆมันอยู่ประมาณนี้ จากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นครับยังมีคดีมากมายที่ได้ข่าวว่า เกี่ยวข้องกับท่านด้วยนะครับ ดังนั้นพวกเราก็เรียกว่า จริงๆแล้วแค่เอาใจช่วยลุงพล หรือว่าลุงพลไม่ใช่ผู้กระทำผิด แต่ไปไปมาๆมีคนมาร่วมวงไพบูลย์ในเรื่องนี้มากมาย แล้วก็ปรากฏ แต่ละคนเข้ามานี่เรียกว่าหงายท้องหงายไส้กันทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้ ด้านลุงพลก็ เรียกว่าดำรงอยู่ภายใต้ ความเป็นปกติของเขา คือคิดดีพูดดีทำดีนะครับและก็มีความปังๆในหลายเรื่อง ไม่มีความ ดูตอนนี้นะครับเรียกว่าปังๆหลายเรื่องนะครับไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วอ่ะ มีแต่ความสุข นั่นคือการแยกเห็นบุคคลสองกลุ่มชัดเจน ว่าปัจจุบันอยู่ในสถานการณ์อย่างไร และมันจะเดิน และมันจะดำเนินไปข้างหน้าอย่างไรท่านพอจะเห็นไทม์ไลน์ในอนาคตหรือยังครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ